ค่ะเชิญเข้าไปในงานได้เลยค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ เชิญเข้าไปกินข้าวข้างในได้เลยค่ะ
เชิญครับ หิวข้าวไหมครับ เห็นไหม
เอาอาหารมันเยอะเดี๋ยวมันไม่หมด
อยู่กับใครมันต้องเป็นอย่างนั้น
ไม่มีคนมาเลย
ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอนิทานเรื่องสั้นวันนี้บ้านเลขที่อะไรนี่
บ้านเธอไง
บ้านเลขที่อะไร
เดี๋ยว ถ้าหันไปตรงนั้นน่ะ
บอกได้เหรอ บอกเลขที่ได้เหรอ
ตื่นเต้นนะ
5,000 คนดูค่ะ
ทุกคนอยากรู้ว่าบ้านเลขที่
ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะเขาวันหวยออกเหรอ
เอ้ยเอ้ยใช่
พูดไม่ได้นี่แบบ
พูดไม่ได้
ไม่ได้
เธอนี่ก็หาแต่เรื่องให้แบบเราแบบว่า
ไลฟ์บิน
อันตรายอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวถามก่อน เบสเคยมาไลฟ์แบบข้างถนนแบบนี้ปะ
ไม่เคย โอ้ยมันก็ไม่ได้ข้างถนนขนาดนั้นหน้าบ้านเขาเรียกหน้าบ้าน
เอา ก็นี่ข้างถนนปะ
ข้างถนนไหมล่ะพวกคุณ
มันในซอยในซอยในซอยหน้าบ้าน
เขาเรียกว่าหน้าบ้าน
ใช่มันก็
บ้านเขาออกจะใหญ่ขนาดนี้ให้เกียรติบ้านเขานะคะ หลังใหญ่มากเลยนี่หนูได้ไปนั่งรอห้อง master room เลยนะ
แล้วเขาก็ไปยึดห้องเราตอนเนี้ย
เอ้ย
เออ โอเคเราจะให้ดูบ้านเลขที่ไหม
ได้แล้วแต่
เผื่อแบบว่าเผื่อเขาอยากไปว่าไปทำอะไรกับบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
บอส
อ่า
เชิญเลยครับ
บ้านเลขที่
คุณ
แป๊บเดียวนะทุกคนอย่าแคปนะ
ก็ present ดิฮะ
บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
อ่ะ
78/4
เราก็จะมีรูปนี้เต็มไปหมดนะรูปชี้
ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็รู้คืนนี้
เออ
นี่นะครับ
ทำไมวะ มีเรื่องเหรอ
78
ใจไวเลสอยู่
มัน
ติดไหม
จบ
ติดไหมอยู่
ก็อันนี้ไงเผื่อแบบว่า
รอบนี้กระซิบกันไม่ค่อยได้แล้วติดไมค์อยู่
ทำอะไรไม่ได้เลย
เออเพื่อนบ้าน
อะไรนะ เพื่อนบ้านเหรอ มื้อนี้กับพี่น้องกับมื้อนี้เฮากับ
สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา
เขาว่าไงบ้างอ่ะขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมอ่ะ ขอข้อหนึ่งแชร์เราพี่น้อง
ค่ะ
เอาจริงแล้วเรามาอะไรแบบว่าวันนี้เราเป็นแบบ
8,000 คนดูค่ะ
แคมเปญอะไรนะไอ้บีบี
BB Fan Day
แปลว่า
แปลว่าเบสบิ๊กวันของพัดลม
กลับบ้านแล้วกูกลับบ้านเลย
แฟนที่แปลว่าพัดลม
ใช่
อ๋อ
ตรงตัวปะล่ะ
วันพัดลมเหรอ
ตรงชัดเลย
เอ้า ไปอยู่ฟินแลนด์มาแฟนแปลว่าอะไรล่ะ
เออแฟนแปลว่าอะไรคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
พัดลม
ใช่ปะ
พัดลมดี
จ่ายวันของพัดลม
คือเข้าไปคือพัดลมเต็มบ้านเลยเหรอ
ถูกต้องเราไม่ได้เปิดแอร์เราเปิดพัดลมวันเนี้ย
ใช่วัน พัดลม รู้สึกว่าเขาก็จะแบบว่า วันนี้เริ่มมีแขกมาเยอะนะ
ใช่
แล้วแบบวันนี้เวลาใครที่แบบว่ามาไลฟ์กับเราใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าเราก็จะมีแบบว่า
อะยังไงไปต่อเลยไหม
มีอะไรให้เรากินมีอะไรให้ทานบ้างวันนี้
เราไปต่อเลยไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้แขกรับเชิญ
วันนี้นะคะ
หมื่นคนดูแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแขกรับเชิญ10,000 คนแล้วนะอ่ะใคร
เดี๋ยวนะ คุณเป็นใครอ่ะ
รู้ว่าถามว่าหนูคือใคร
คุณเป็นใครเนี่ย
โอ้ยมอสฝั่งนี้พัดลมปิวไปอยู่ให้หน่อย
โอ้ ยานแต่บอกถือกมองแล้วเขาต้องอยู่ฝั่งเขาจะมีฝั่งของเขานะเวลาเราจะไลฟ์จะต้องมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้คือรูปสมัยตั้งแต่ไทยอันนี้
ยาดมฟินแฮงนะคะ
ยาดมฟินแหง
เป็นพรีเซนเตอร์
ก็คือเวลาแบบลูกค้ามารอไลฟ์เงี้ยก็วันนี้เราก็จะแบบมีอะไรให้กิน
สมมติว่าถ่ายรูปคู่กับเราเราไม่ว่าง
ใช่เราไม่ว่าเพราะเรากำลังหุบปากอยู่ใช่ครับ
ก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้
เราเชื่อเลย
มีตรงนู้นนี่มีตรงนู้นหนุด
เชื่อเลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้คุณติดริบบิ้น
ก็ติดเหมือนกันไง นี่ไง
อ๋อนี่นะครับ
แล้วเราก็มีรูปตรงนี้นะคะ
ชุดดำก็มีอันนั้นชุดฟ้ากับอันนี้ชุดดำ
อันนี้ไม่ได้สำคัญมากที่สำคัญคืออาหาร
โอเคป่ะ
มา
มีอย่างแน่เขามารอบแรกมีอย่างแน่ครับ
อันนี้เป็น welcome drink ค่ะ
welcome drink
ม็อกเทลผลไม้
โอ้
Welcome drink
เราจะชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะ
ชิมไหม
ชิมได้ค่ะ
โอเค
วันนี้ขอแนะนำเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
โอ้ยกำลังจะบอกว่าขอลิ้นจี่
ผมปิวผมปิวผมปิว
เฮ้ยผมฟิวโอ้
ผมปิว
ย บังลม
มันสำคัญมาก
จับผมนิดนึงผู้ใหญ่
ไม่
สำคัญ
ผมเขาทำมาตั้งแต่6 โมงเช้าไงก็กลัวว่ามันจะแบบว่า
เวอร์เกิน 6 โมงเช้าจะไม่ใช่เธอนะที่แต่งแต่ตี
เอา
4
มาถึง8 โมงเมื่อคืนนี้มีงานอยู่บุรีรัมย์แล้วก็คือ มาถึง8 โมงก็นอน 1 ชั่วโมง
เขาให้ขายหวานๆไม่ใช่เหรอวะทำไมเราตีกันล่ะ
เอาเหรอ โอเคอย่าเพิ่งตีกัน
เออยังไม่ทันได้จบไลฟ์เลย
12,000ค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนแขกที่มาเจ้าของแบรนด์เอยทีมงานเอยไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นั่งที่นั่งเราเพียบ
มี นั่งไปเลยครับ
ให้ดูก่อนระหว่างรอน้ำ
ก็คือ ระหว่างเราไลฟ์เนี่ยกินจน
ท้องจุกอะแบบอิ่มอะ
แบบว่า
ขยับไปเรื่อยๆเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
โอเค โอเคขยับไปเลยมีอะไรบ้างอีก
อันนี้มี
ขนมหวานเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่
ขนมหวาน โอเอ๋ว
ของโอเอโอเอวหรือเอว
โอเอ๋
โอเอว
ใช่ฉันก็อ่านไม่อันนั้นเหมือนฉันก็เลยไม่กล้าอ่าน
อ๋อ นึกว่าโอเอา
โอเอ๋
เอา
โอเอ๋ว
อีสานหรือเปล่าวะโอเอา
โอเอ๋ว
อ๋อโอเอวเป็นของหวานเนาะ
มีขนมหวาน
ภาษาใต้ภาษาใต้
ภาษาใต้นี่ไงคนใต้คนนั้นนะเขาเป็นคนใต้
อ๋อเป็นอาหารใต้
อันนี้อะไรครับผมเฮ้ยน่ารักจัง
อันนี้เป็น ไก่ทอด ฉันใช่ไหมน่ารัก
ไม่
อุ้ย
เพราะมันเป็นรูปหนูอะเขาชี้ที่รูปหนู
ใช่ครับมาขอดูตรงนี้หน่อยเร็วอันนี้คือจากไหนอ่ะบ้านอะไรอ่ะ
เอ้าบ้านเรานี่ว่ะบ้านคู่บีบี
บ้านคู่บีบี
ใช่บ้านบิ๊กเบสนะคะเป็น
บ้านบิ๊กเบียด
ไก่ทอดแล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีโดนัท ใช่สิมันคือโดนัทนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย อยากกินน่ะ
กินไหมล่ะ
ไม่เอาทำงานก่อน
เอา กินได้กินไปนั่งบอกไปนั่ง
เฮ้ยมีส้มตำด้วยค่ะบอส มีส้มตำด้วย
ส้มตำไก่ทอดนะครับน้ำจิ้มแจ่ว เนี่ยกินคือหลายแท้
จริง
อันนี้คือมาขายของหรือมากินข้าว
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นงานเลี้ยงอะงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบ
มา งานมหกรรมอาหารยังไงไม่รู้
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือข้าวขาหมู
อุ้ย
คากิอะ คากิน่ากินอะ
คากิ ก็คือใครมาก็จะกินข้าวขาหมู
ถูกค่ะใครชอบอะไรก็
และต่อไปครับคืออะไรเอ่ย
ปลากระพงค่ะกระเพาะปลา
เฮ้ย โอ้ ปลากระพงนึ่งมะนาว ผมอยากพาคุณไปกินปลากระพงนึ่งมะนาว
หันไปแล้วมันเป็นปลาไงแล้วมันสี
จาก
มันมีคำว่าปลาเหมือนกัน
น้ำตาลก็เลยพูดว่าปลากระพง
อ๋อ โอเค
มันมีคำว่าปลาเหมือนกันให้อภัยเถอะ
ก็คือ อันนี้ใช่ไหมฮะนี่ครับผม
โอ้ยจ้ะ โอ้ยขอบคุณอันนี้คือน้ำลิ้นจี่
อ๋อเขายัดหลอดลงไปด้วยเหรอ
เอาเพื่อความสะอาดเนี่ยค่ะบอส
<laughs>
เดิน ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรนะแบบอย่างก่อนลินจีบอก
น้ำลิ้นจี่
โอ้ลินจีพี่น้องบ้านเปล่าเด้อ
ก็อร่อย
บ้านมีหยังมีแต่อัน บ้านเปล่าๆนะแม่
แอร์เพิ่งติดเมื่อคืนเลย
จริง
แต่ก็มีข่าวดีนะครับผมก็ขอบคุณสปอนใหญ่ด้วยที่แบบว่าติดต่อเมื่อเช้าเลยตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าเขาจะแบบ
อะไรสปอนใหญ่คือ
built-in ให้ฟรีทั้งหลัง
หรอ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกชิ้นในบ้าน
ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ตอนแรกคอนเซปต์เราคือจะปูเสื่อใช่ปะแต่ตอนนี้เรามีโซฟา
ใช่ครับ
มีเก้าอี้บางๆบางๆมีให้เราได้นั่งแล้วนะคะต้องขอบคุณมากไม่งั้นก็คือหนูก็งงอยู่ว่าปูเสื่อแล้วก็สินค้าวางตรงพื้นหรืออะไรแต่ตอนนี้เรามีโต๊ะด้วย
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราจะปูเสื่อแต่ว่าพอมาถึงแล้วคือลูกค้าก็ยัด
ใช่
สปอนเซอร์ก็ยัดโซฟามา
เราก็สินค้าที่มามีแต่สินค้าดีๆมีคุณภาพเราก็ถ้ามีโซฟา มีโต๊ะให้เขาหน่อยสินค้าเขาก็จะได้วางดีที่ดีๆดีกว่าเสื่อ
เราไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน
โอเคไป
อันนี้ก็ลูกค้าเหรอฮะ โอ้กินเยอะมากส้มตำ
กินเยอะๆนะคะแม่ ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็รักฉันก็หมดใช่ไหม ร้องอีก
อันนี้ก็
อะไรคะ
สนามหญ้าวิ่งเล่นเหมาะสำหรับเด็กก็คือเด็กเวลาเด็กมาวิ่งได้
ถูกต้อง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเธอ
ขี่หมา จะโชว์ทำไม
มาดูนี่ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะต้องดูเดินดูรอบบ้านเลยเหรอ
ชมบรรยากาศรอบบ้านตัวน้อยเขากับเป็นฟิวเปิดบ้านเปิดหยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
วิผู้รู้ยังรู้หยังรู้มิแต่อยากเข่าของแอร์ หูจากความลำบากลำบนในเป็นอย่างรู้นี่เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโล่งมากเลยอ่ะ
ศูนย์เนี่ยวะ คนพี่น้องคุณเท่าไหร่นี่
15,000ค่ะ
15,000สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
15,000 สวัสดีค่ะอุ้ยโล่งมากเลยค่ะหลังบ้านอ่ะจริงๆไม่ได้วิ่งเล่นแค่หน้าบ้านได้อย่างเดียวนะหลังบ้านก็วิ่งเล่นได้นะเอาจริง
ทำไมครับ
ว่างมากจริง
อันนี้เหมาะสำหรับใครวิ่งครับทุกคนเม้นเข้ามา
กว้าง
เออ
เหมาะสำหรับใครวิ่ง
ให้ใครวิ่งดีนะ
พี่เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม
ได้ยิน
เพราะ
ให้น้องเมสตาหมาหนูที่บ้านหนู
เป็นอย่างต้องให้มันต้องเมส
นี่ไงคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
ก็จะเลี้ยงหมา
เขาว่าอะไรนะฮะ
น้องบีทน้องบีท
นี่ไงเราจะมาตั้งใจเราจะมาไลฟ์อะไร
ทำไมเราไม่เอาเสื่อไปปูวะ
เราจะมาไลฟ์อะไรอยู่ในบ้านเราต้องมาไลฟ์ตรงนี้ดี เธอ
ฉันอุตส่าห์เตรียมพร้อมมานั่งเสื่อแล้ว แต่เฟอร์นิเจอร์เข้าไง นั่งเลยงั้นก็ตรงนี้แหละย้ายมา
เดี๋ยว
<laughs> ก็ย้ายมาดิก็ย้ายมาก็ย้ายของมานั่งไว้ตรงนี้เลย
เบส เหมาะสำหรับใครวิ่งเล่นครับตรงนี้เหรอฮะ
ทุกคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
คุณ
เออเอา กูก็นั่งเปียกๆเนี่ย
ไม่แล้วตากล้องก็ต้องนั่งด้วยตอนเนี้ย
บ้านเราอยู่อย่างเงี้ยแหละครับคนไม่มีอะไรมันก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ใช่ค่ะบ้านหลังเล็ก
ๆที่คนอยู่เยอะมาก
ๆที่ตอนนี้คนเยอะมากเฮ้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่เล็กนะเพราะว่าหน้าบ้านอ่ะสวนก็ใหญ่ที่จอดรถก็ใหญ่หลังบ้านก็สวนใหญ่
คือทำไมถึงเลือกบ้านไหนรู้ปะ ไม่ได้เลือกที่ตัวบ้านเลย
เพราะมันใกล้บ้านฉัน
เลือก
ก็พูดมาเถอะ เธอฉันมาน่ะ10 นาทีค่ะ15 นาทีเองค่ะ
จริงเหรอ
ก็ตอนเธอหาฉันน่ะคือ 11 โมงใช่ปะ
ก็บ้านหลังเนี้ย
ฉันมาถึงอ่ะ 11:20
บ้านหลังเนี้ยที่ตัดสินใจซื้อภายใน
ใกล้มาก
วันนั้นเลยอันนี้ไม่ใช่แบบคอนเทนต์พูดเพื่อจะแบบอะไรดี
อือฮึ
ก็อย่างที่เห็นแล้วก็ไลฟ์สดเดียวๆแล้วลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปส่งเบสคำเบสมาแล้วก็แยกกันไปหาพี่เจนนี่ไปวันนั้น
ใช่ไปหา
แล้วก็กลับมาเอ้าแล้วก็เลยอ่านมาบ้านหลังนี้มันจะไม่
ไปรับน้องยูจิน
เอ้าทำไมชอบจังปุ๊บวันนั้นก็ขอซื้อเขาเลยแล้ว
แล้วเลขที่บ้านคือได้ดูป่ะหรือว่า
ไม่ได้ดูบ้านไม่ได้ดูบ้านที่ไม่ได้ดูโหงวเฮ้งเลยรู้สึกว่าแค่ชอบ
ก็คือ 78/4ก็คือเลือกเลย
ไม่ได้ดูฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าไงนะ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยถูกแล้ว
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยโห
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอย่าเป็นอีกคำหนึ่ง
ช่วยกัน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีเป็นคำที่
อ๋อ
ตอนนี้เราตอนนี้นะเราไม่ได้อะไรนะเราเกรงใจลูกค้าที่มานั่งรอเรามากเลยอะ
ไม่เหมาะกับบ้านคน
เหรอ
เราจะเข้าไปยัง
อืม เอาแล้วเหรอ
ไปไหมเราเริ่มเลยไหม เราเริ่มเลยดีไหมคะทุกคน
ไม่วันนี้
15,000
มีแฟนเดย์
หรือว่าทุกคนยังไม่อยากเริ่ม
แฟนเดย์เนี่ย
ทุกคนอยาก
20,000คนดูค่ะ
อ่ะ20,000 คนดูคะเราจะเริ่มเลยไหมคะหรือว่าเรายังจะนั่งเมาท์มอย
อย่าเพิ่งพี่ คือผมจะพูดให้ฟัง
พูดอะไรอีกเรื่องไหนก็พูดไปหมดแล้ว
ที่ซื้อน่ะไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันใหญ่ไม่ใหญ่นะ
นะคะ
ตอนนั้นยังจบไงมันข้ามไป
เขาบอกว่ารอก่อนรอก่อน
คือผมอ่ะผมมองว่า
ครับ
บ้านหลังนี้คือมันกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับมันหลายๆอย่างแล้วมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์ คือถ้าเกิดขึ้นไปชั้นสองมองไปเป็นฟิวเจอร์นะ
ใช่เมื่อกี้ออกไปฟิวเจอร์ไม่ถึง10 นาที
ใช่ใช่
พี่
ใกล้ฟิวเจอร์
เดินไปแล้วข้ามผ่านไปคือเป็นฟิวเจอร์เลยนะ
ก็คือ
เนี่ยออกหน้าบ้านไปถึงเลย
เป็นโรงแรมโนโวเทล ใช่นี่โนโวเทลตรงนี้ก็เลยซื้อนั่นแหละพี่น้องนี่คือเหตุผลจริงๆเลยไม่เคยคิดอยากจะซื้อบ้านในกรุงเทพไปดูคลิปย้อนหลังพูดไปเยอะมาก ผมจะไม่ซื้อบ้านในกรุงเทพเด็ดขาดครับผมจะเช่าใช่
จริงเหรอพูดออกสื่อเลยเหรอแล้วก็มาซื้อนะ
พูด ซื้อก็ไม่รู้เพราะอะไร
กลืนน้ำลายตัวเองอะสิ
ก็เคยพูดว่าไม่ซื้อเพราะจะเช่าอย่างเดียว ผมคิดว่า ผมจะเช่าอย่างเดียวทีเนี้ยพอ ไม่รู้อะไรเข้าสิงก็คืนก็ คำพูดตัวเองก็เปลี่ยนไปแต่ว่ายอมรับอยู่แต่ว่ามันก็จำเป็นเพราะมันต้องมี
จริงแต่มีเถอะเพราะว่าอยู่กรุงเทพใช่นางมากรุงเทพบ่อยมาก
เพราะว่าเราก็มาทำงานกรุงเทพบ่อยไง
ผมเช่าบ้านหลังเล็กอยู่ตรงเนี้ยอยู่ซอยนี้เอง
อ่า
ฉันเคยมา
แต่ไม่เคยเข้าไปข้างในใช่ไหม
อุ๊ย
อะไรที่ฉันไปรับเธอไง
ทำไมเธอเคยไปล่ะ ทุกคนทำไมเขาเคยไปบ้านกันล่ะ
หนูไปถ่ายรายการค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ ชงอย่างเดียว
<laughs> ชงเก่ง
ชงซะละ
แต่เหตุผลคือ มันกับไกลบ้าน เกาน้ำหละกะ ไกลบ้านบ้านเพื่อนน้ำสีนา
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเข้าสิงค่ะมีแต่คำสิง
ทำไมถึงไปเรื่องเข้าสิงเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
ไม่รู้อะไรเข้าสิงถึงซื้อบ้านหลังนี้
ลืมอีกแล้ว อ๋อ
แล้วตัดสินใจซื้อภายในวันเดียวเลยจองในวันเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ลืมอ่ะ อย่าเล่นมุกกับหนูเลยทุกคนเขาพูดปุ๊บหนูลืมปั๊บ
อืม อืม
20,000 คนแล้วเหรอคะตอนนี้
20,000ใช่ค่ะจะ21,000แล้ว
อืม อยากไปดูในบ้านปะ เนาะ
ไปทัวร์มาแล้วว่ามีกี่ชั้นมีกี่ห้องไง
ไป แต่บ้านเราเปล่าจริงแต่อันเนี้ยคือ บอกตัวว่าเราไม่รับสปอนแล้วนะที่แบบว่า built-in เพราะเรารับไปแล้ว
เอาเหรอ
เชิดไหม
ตอนนี้
ดูเชิดเนาะ
เชิดมาก
เลิศไงใครเข้าก่อนได้ก่อน
แต่ว่าข้างนอกก็รับอยู่นะครับต่อเติมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหลังบ้านยังแบบทำครัวไทยได
ทำสวนทำสวนรับไหม้ทำสวน
มาได้ชื่ออะไรนะ
เมสตา
ห้องเมียนเอาแบบ FC เมียนปะเหมาะสำหรับใครวิ่งเล่นน้องเมสตา
ไม่ผู้ คนชมบอกว่าน้องบลีส
น้องบีทยังไม่มีไงยังไม่มีตัวตนอ่ะ
เฮ้ยคุณแม่สิตางปะ
ใช่ แม่สวัสดีค่ะ
ใช่ปะ
แม่ติดตามหนูเบส
สวัสดีครับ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 
แม่สวัสดีค่ะแม่จำได้ไหมเราเคยเจอกัน
บินมาจากเมืองนอกเหรอ
มาเมื่อวานพรุ่งนี้กลับ
ไม่หนูเคยเจอแม่ที่คำชะโนด
บินมาจากไหนนี่
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ไปเพื่อนนะ
ฮอลแลนด์มาเมื่อวาน
ไม่สองตัวไม่สองตัวตอนนี้มึง
เลยแล้วมึงสวยได้ไงดิกูจอ
อุ๊ยตายแล้วแม่ครับ
ช็อกเลย
คุณแม่สวัสดีครับ
อุ๊ยแม่อย่าพูดความจริงสิ
ตอนพ่อ เจอแต่พ่อ ไม่มึงสวยตอนไหนก่อนในเบส
ก็เอาแล้วตอนหนูเจอแม่หนูไม่สวยเหรอ
ตอนแล้วมึงยังเด็กอยู่เลยยังเรียนอยู่
ใช่แต่ก็เด็กอยู่
ไปเดี๋ยวเราไป
อุ้ยเก่งมากลูกเจอแต่พี่บาสไม่เจอหนูน่ะ
ได้ค่ะแม่ ได้แม่มาขายของใช่ไหมแม่รอหนูแป๊บหนึ่งได้ไหม
เออผู้จัดการ
แม่ติตาสวัสดีค่ะไม่
ไม่อยาก
สวัสดีค่ะ
เคยเจอคุณแม่
เธอ บินมาจากเยอรมัน
แม่
เปล่
มา
อ๋อเหร
า
จาก
อคะ
แบรนด์นี้
เพื่อมาการนี้เลย
นี่เขา
ฮอลแลนด์
มา
เป็น
ผู้ผิด
เมื่อวานพรุ่งนี้กลับค่ะ
แบรนด์โมทีอันนี้ผมมาเป็นผู้
อ๋อโอเคค่ะ
เพื่อเธอมิกฉันมาเพื่อ
จัดการดูแลแม่
อ๋อ
แม่บ้าเหมือนพี่บาสนะแม่
เธอ ฉันมาเพื่อเธอ
ได้
คุณนะ
ได้ยอดไม่ยอดฉันไม่สนใจฉันมา
กินหมดเป็นเรื่องเท่าไหร่นะ
เอาเหรอ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยว
support ลูกฉัน
ลูกอยากตาย
หนูขอไป
มี
ตาม
ถ่ายคลิป
แค่
สบายไม่ต้อง
ข้างในก่อน
กล่อง
แล้ว
เกรงใจ
ไม่เยอะไม่เยอะ
หนูมาหา
เราถ่ายรูปก่อนรูปหนึ่งเราจะได้เข้าไปบ้านละ
เกรงใจแม่ไง
ลูก
แม่มาถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะเข้าคิว
ขอบคุณมากค่ะแม่เดี๋ยวแม่นั่งรอแม่นั่งรอในตรงนี้ก่อนนี่ตรงนู้นเย็นๆอุ้ยแม่
เมื่อก่อนไม่ได้เหมือนลีนเนี่ย มึง
แรงมาก
อย่าแล้ววันนั้นที่ตามไปแม่บอกให้รีบมาเราไม่บอกก่อนวัน
มานี่สวยนะเธอชายฉัน มาพี่เอ๋มาถ่ายรูป
ที่ไปถ้ำกลับจากถ้ำไป 400
เดี๋ยวถ่ายแล้วส่งให้กันได้ไหมเราจะได้
จำไม่
โล
เข้าไปข้างใน
ได้อ่ะ
ตอนไปถ้ำนะที่นครปฐมอย่า
รอหนูจำไม่ได้เดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะถ่าย
ตอนนั้นยังมีไอ้
พี่เบส
เดี๋ยว
ตรงนะ
อ๋อหนูขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได
มึงแมน
้
มาแม่แป๊บนึงนะมาแม่แป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึง
มารูปป่ะ
เธอถ่ายคู่เลย เธอไปเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยว
อ่ะ
หนึ่งรอบ
จะได้เข้าข้างในแล้ว
กล้องไหน
ลูกฉัน
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง
มาพี่โอมาพี่โอมาเอ๋พี่เอ๋พี่โอกับพี่เอ๋มาของคนที่งง
มา
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โหขอบคุณค่ะสวย
แม่นุช
นั่งรอแป๊บนึงนะ
มาก
บินมาจากยุโรปเธอบินข้ามทวีปมาเลยเนี่ย
คะ
มา
นั่ง
บินไปกลับ
เมื่อวานกับพรุ่งนี้
ทานอะไรรอก่อนนะคะ
มาเมื่อวานกับ
แม่กินข้าวก่อนนะแม่นะโอเคไป
แม่ถ่ายคู่กัน
มา
ไปดูในบ้านกันดีกว่า
สวยเท่ากัน หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่ง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
แม่ถ่ายหนูด้วยแม่ถ่ายหนูด้วยหนูก็สวยเท่ากันหนูก็สวยเท่ากันค่ะ เขาสวยจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ทำให้ได้นะ
เชิญเลยคร
เดี๋ยัวรอกินข้าวอะไรรอก่อนนะคะตามสบายเลยค่ะ
บ อาหารแล้วกินหลายๆพี่น้องอาหารการกินเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวหนูขอเข้าไปถ่ายข้างในก่อนนะคะ
เกือบหลายๆพี่น้องคุณนะ มิสเตอร์เกิร์ มา อุ้ยพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจะฝากวาง ได้ไหมขอฝากได้ไหม
ฉันกินหมดแล้วหมดแก้วเลย เอาลืม <laughs> ผิดสัญญาเขาบอกว่าพาเขาไปดูข้างบน
อ๋อ อันนี้เข้ามานะคะก็จะเป็น
บันได
แบบนี้ที่เราจะไลฟ์กันตรงนี้แต่ตอนแรกอ่ะคือมันยังไม่มีอะไรเลยเป็นโล่งๆซึ่งโซฟาเพิ่งมาเมื่อเช้า
แบบนี้ แล้วเมื่อเช้าโทรมาบอกว่า เขาจะ built-in ให้เบิร์ดทุกหลังพี่น้องก็คือบริเสียเงินจากบาทเลย
ขึ้นมากัน
นี่นะครับก็ไม่มีอะไร
มี 3 ห้องนอน คือถามว่าทำไมเบสรู้เพราะเบสมาถึงก่อนแล้วเบสก็
เบสขึ้นมาแล้ว
เปิดทุกห้องละ
อ้าวคุณเบสรีวิวเลยครับ
ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องนะคะแล้วก็ห้องนอนใหญ่อันนี้ห้องนอนแรกเป็นแบบ
มีห้องน้ำเป็นตัวไหมครับ
ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำเออมีว่ะมีว่ะ
คุณรู้ได้ไง เอ้า
มองไม่เห็นนี่ นี่ห้องน้ำในตัวทุกห้อง
เปิดไฟยัง ใช่
นี่นะคะ
เชิญเลยครับคุณรู้คุณรีวิวไปเลยครับ
แล้วก็ห้องที่2อันนี้คือ
คือเขาจะมีวิวอะไรอ่ะข้างหลัง
ห้องนอนที่2ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้
อ๋อเออเลิศมีห้องน้ำในตัว
แดมีห้องน้ำในตัวทุกห้องแล้วก็ห้อง
ทุกห้องครับ
master room
ที่โดนยึดไปแล้ว
follow me follow me follow me ทางนี้ ซึ่งหนูอยู่มีใครอยู่ไหมนะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
แม่อยู่อ่ะ
เอาแม่อยู่นี่
ขออนุญาตมาถ่ายคลิป
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่มาอยู่ห้อง master ได้ไงนี่
เอาแม่จองห้อง master
ก็ฉันอยู่ห้อง master
แม่มาจองนี่ได้ไงนี่
bedroom
คือที่เบสมาห้องนี้อ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเห็นหน้าบ้านกระจกเนี้ยเห็นหน้าบ้านเบสก็จะได้รู้ว่ามีใครมา
อ๋อ เอาวันนี้แม่ก็มาเหรอ แม่มาเฝ้าแม่ไป
เอ้า
ไม่พักผ่อนอยู่บ้านหรอ
ก็ต้องมาแล้วเนาะ
มาสิคะ
แม่กับพักผ่อนแน่มาเฝ้าลูกสาวเห็นนั่งขากหลาย
ทำไมอ่ะ
เอาแม่นึกว่าแม่จะแบบว่าอยู่บ้านพักผ่อนไง
อ่ะก็มาเฝ้ากันเนาะ
มีค่าเท่ากัน
เอาวะทำไมวะ
คือจะอยู่ไหนก็อยู่ในห้องเหมือนเดิมห้องแอร์เย็นๆนั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคเป็นห่วงคุณแม่
ไม่นั่งก็นอนอย่างเงี้ย
ใช่เพราะ
ไง
ใช่
สุดท้ายแม่ก็อยู่ห้องนี้ เราก็ทำงานข้างล่าง
อ่ะเอ๊ะ
อืม
อ๋อเอ๊ะ
ใช่ อ่ะเราดูไหมห้องนี้ก็จะกว้างหน่อย
ไปดูเลยครับคุณ
ตรงนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เพิ่งเอามาให้หนูใส่นะคะ ก็เลยมาแขวนไว้ตรงนี้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ได้
แท้แดน
ซึ่งเสื้อก็คือมาอยู่ตรงนี้
เสื้อคุณก็อยู่ในห้องเอ้ย
ลืมเก็บเสื้อคลุมขอโทษค่ะ
เก็บเลยครับ อันนี้ห้องน้ำไงพี่น้องเป็นห้องน้ำแบบ
นี่
อะไรยังไง ข้างหลังมันเป็นคลองแบบเขาเรียกว่านี่ไงฟิวเจอร์ ถ้าแดดเห็นไหมนะเห็นหลังคาไหม
ไหนอ่ะ
นั่นแหละราคาใหญ่นะ
ฮะ
ดูดิไม่เห็นตี
ไกลอยู่เด้อ
เออก็ไก่อยู่
น่าจะขับรถไปนิดเดียวเมื่อกี้
ใช่
แป๊บเดียว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับข้างหลังเขาไปภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังเนี่ยแบบเนี้ย
น้ำคลองเหรอ
ชุมชนเหรอ
ชุมชน
อืม
แล้วเวลาน้ำท่วมเป็นยังไงเขาก็จะไปกับน้ำเหรอ
แล้วภาษาฟินแลนด์เรียกว่าอะไร
เขาคงไม่ไปหรอก
ชุมชน
ชุมชนริมคลองปะ
เอออ่ะ
ชุมชนริมคลองไห่มแต่
ใช
feel เขาดีนะ เนี่ยจะทำผมจะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเอาไว้ไลฟ์สดเป็น feel ข้างหลังแบบนี้ เป็น feel เวลาคนขี่เรือผ่านก็จะเห็น
หมายถึงว่า
งงไหมเนี่ยเราก็จะต่อเติมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลามีชั้นลอยออกไปมันก็จะเป็นแบบ เห็นวิวคลอง
คล้ายๆว่าเป็นดาดฟ้า
ใช่แม่
อ๋อ โอเคเธอใช้ภาษายาก
ทำไมถึงเข้าใจยากมากแบบสิ่งที่เราพูดเข้าใจไม่ได้สักอย่างแล้วเราต้องภาษาอีสานบางอย่างกับว่าเข้าใจ แต่ให้ตื่นแล้วกับบ่หูให้ตื่นแล้วกับบ่หูจัก
ภาษาเธอมันอะ
เออ
เธอถามคนในคอมเมนต์เขาเข้าใจปะต่อเติมขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้เห็นเรืออย่างนี้ก็งงว่าต่อ
ยกขึ้นมาเป็นชั้นลอย
ก็คือทำดาดฟ้า
เออ
เชิญครับเชิญแล้วถ้าเถียงกันตลอดเวลาตั้งแต่
โอ้ย
ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์
แล้วยอมไหมล่ะคำถาม เถียงแล้วยอมไหมแค่นั้นแหละ
ไปไปไปเราเริ่มกันเถอะ
ไม่ยอมก็ได้ไหมล่ะพี่มันก็ไม่ได้ไง
เราเริ่มกันเถอะ ใครเริ่มไม่เริ่มไม่รู้หนูนั่งละหนูพร้อม
เอ้า แล้วผู้ชายหนูไปไหนอ่ะ
<laughs> อยู่ข้างบนค่ะ
อ๋ออยู่นี่
แท้แท้สวัสดีครับ
เขาเถียงกันก็เลยถามว่าเถียงกันแล้วยอมเบสไหมเขาก็เลยบอกว่าไม่ยอมก็ไม่ได้ไหมล่ะ
แท้แท้
เอาเหรอเขานินทาหนูเหรอ นินทาหนูเหรอ
ให้สลับไหมนี่
ไม่
สลับไหม
อย่าสลับนะไม่อ๋อสลับให้หน่อยพี่กล้องหน้าให้หน่อย
เออว่ะ
เธอกินแก้วน้ำเขาหรือเปล่า
แกน้ำหรอปะเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนของเธอของฉัน
นั่นสิ <laughs> กลับได้ไหมพี่
เธอใส่น้ำอะไรกันมา
น้ำเปล่า
ผมก็น้ำเปล่านะพี่ ผมไม่มีน้ำอะไรที่น่ากลัวหรอก ทุกคนบ้านผมมันกับเป็นซีหลานมันไม่มีอย่างมันเป็นมาเปล่าๆเราจะตั้งไงดีอ่ะ
สวัสดี 25,000 คนดูนะคะ
นี่หรอ
No ก็ไม่มันต้องต่ำอีกป่ะเพราะว่าถ้าเวลาวางของมันต้องวางที่โต๊ะนะมันจะไม่เห็น
หรอ
เอาอย่าต่ำอีกต่ำต่ำกว่านี้
ชาดา
อีกได้ไหมเพราะว่าวางของที่โต๊ะ
ผมขอทุกคนแชร์ได้ไหม
บิ๊กเอาลงอีกได้ไหมไม่ได้แล้วว่ะได้เท่านี้ว่ะ หรือมันต้องมีแท่นอะ เวลาวางของมันจะเห็นได้ไง
แป๊บนึงมา
อ่ะสมมติ
อันนี้ได้ป่ะพี่ระวังตรงนี้ได้ป่ะ
สามารถเปลี่ยนอันนี้ได้นะจะได้แบบแข็งแรง
กลัวมันไม่เห็นไงพี่
ยังไม่เห็น
ผมให้
ใช่มันไม่เห็นสินค้า
คุณอยู่เฉยครับผมให้ครับ คุณเบสอยู่เฉยนะครับ กรุณาอยู่เฉยๆ ได้ไหมอ่ะอุ้ย ไม่จ่อป่ะพี่น้อง
บิ๊กหน้าฉันหลุดทางนี้หน่อย
โอเคได้ละ
อะไรอะ
หนารถก็บ่ได้แน่
ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์เลยก็เริ่ม
ได้ไหมเธอได้ไหม
ผมเอานะ
โอเคเราจะวางของตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมคะบอส
ถูกครับผมลงอะไรไปนะให้ซีมาดูก่อน
เฮ้ยหน้าสวยหรือเปล่าอะ
สวย
เธอขยับกล้องออกมา
โอเค
ถอยหลังมานิดนึง
ดูดิเราจะแยกยังไง
เหมือน
แยกออกไปเหรอแยกเองให้ออก
แต่ว่า กินน้ำแก้วผิดไปแล้ว
เหมือนกันหมดเลยวะ
พอเบสมาเบสเดินมาตรงนี้
ใครกินผิด ไม่หนูกินถูก
พี่แต่มันมีน้ำแข็งปะ
ตรงนี้ หนูไม่มีน้ำแข็งโอเคงั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอด
ทำไมมันเย็นอ่ะ
งั้นเธอใส่น้ำแข็งตลอดจะได้จำได้
แล้วมีแต่น้ำแข็งให้เรากินอะไรอ่ะ
ก็เติมน้ำสิ ขอใครเติมน้ำได้บ้าง
อ่ะเธอดู แป๊บนึงนะคะกำลังจัดกล้อง
ได้ไหม
เติม
แป๊บนึง
ครับพี่
น้ำไหมเติมให้
นะคะขอ
ผมไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่
เติมค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาน้ำให้
ผมขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับ พี่น้องผมขอหัวใจได้บ้าง ขอหัวใจหน่อยได้ไหมครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ภาพเสียงชัดเจน
หรือไม่เอาไว้นั่นใช่ป่ะแล้วเธอก็อ่านคอมเมนต์เครื่องฉันไป
ไม่มันผมเห็น
ไปกินน้ำหนัก
ได้ครับ
หรือว่าเธอจะอ่านคอมเมนต์เครื่อง
มันกินแล้วเป็นอะไรพี่มัน
เธอบอกว่าไม่น้ำเปล่าก็มีไงเผื่อเธอจะ
เธอ
สวัสดีผมโอเคผมโอเค
น้ำเปล่า
เราจะอ่านคอมเมนต์เครื่องเธอ
ใช่เดี๋ยวเราอ่านให้เราสายตาดี เราอ่านได้
มองเห็นหรอไกลนะ
เห็นดี ไม่จะไม่เห็น
น่ารักน่ารัก
ผมมองเห็นพี่
หนูมองไม่เห็น